อิบนูอัฟฟานคือสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ดำเนินกิจการในระบบสถาบันการเงินแบบอิสลาม ก่อเกิดขึ้นณจังหวัดปัตตานี ที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ที่ต้องการดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตแบบอิสลาม ที่ต้องการมีระบบเศรษฐกิจปลอดดอกเบี้ย อิบนูอัฟฟานได้ถูกจุดประกายขึ้นโดยกลุ่มปัญญาชนมุสลิม ที่ได้ศึกษาและร่วมทำกิจกรรมในสถาบันอุดมศึกษาในภาคใต้ มีความเข้าใจในปัญหาของสังคมท้องถิ่น จึงร่วมกันแสวงหาแนวทางแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันการเงินแบบอิสลาม และมีความจำเป็นของการระดมทุน เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการและคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ แต่ปราศจากแหล่งเงินทุนที่ฮาลาลรองรับ ทั้งนี้จึงริเริ่มส่งเสริมให้มีการออม การลงทุนและการทำธุรกิจประเภทต่างๆให้มากขึ้น ตลอดจนเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ระหว่างสมาชิกในกลุ่ม ชุมชน และสังคมโดยรวม เพื่อเป็นเกียรติแก่ซอฮาบะห์อัครสาวกของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ของโลกมุสลิม คือท่านอุสมานอิบนุอัฟฟาน คอลิฟะห์ลำดับที่สามแห่งประวัติศาสตร์อิสลาม จึงได้ดำเนินการขอจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อนายทะเบียนสหกรณ์ และได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากภาครัฐ โดยให้ชื่อว่า สหกรณ์ออมทรัพย์อิบนูอัฟฟานจำกัด ทะเบียนเลขที่ ออ่าง ศูนย์ศูนย์แปดสามสามห้า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา วัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกพึ่งตนเอง เพื่อดำเนินกิจการร่วมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยใช้หลักคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงาม บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิกและสังคมส่วนรวม ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม สามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ดี กินดี มีสุข รวมทั้ง ส่งเสริมให้สมาชิกมีความสนใจและตระหนักในธุรกิจแบบอิสลาม ส่งเสริมให้มีการออมทรัพย์และระดมเงินทุนในรูปแบบต่างๆ ส่งเสริมให้มีการลงทุนทำธุรกิจในแขนงต่างๆ ส่งเสริมการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่ความสมัครสมานสามัคคี